สวัสดีครับ วันนี้ก็วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่เจ็ดครับ เวลา สิบหนึ่งนาฬิกากับอีกสี่สิบสี่นาที นี่ครับป๋าวิทูลคนเดิมคนดีคนเดิมนะครับ ขนส่ง <laughs> นะครับ ฝ่ายขนส่งครับก็ได้มา รับรถ แอล สี่สิบ นะครับ ไปส่งให้กับลูกค้าอีกแล้วครับท่าน นี่ครับ ขายจนสำนักงานใหญ่ คูโบต้าที่อยู่นวนครต้องโทรมาร้องขอครับว่าให้เพลาๆหน่อยผลิตไม่ทันฮะ <laughs> ครับนะครับแต่ก็จะเคลื่อนย้ายครับคันนี้ไปส่งมอบลูกค้าเลยนะครับ วันนี้ นี่ ก็เตรียมพิธีเรียบร้อยนะครับป๋าวิทูล นี่ครับเหตุผลตรงนี้นะครับไอ้ที่ว่าเหล็กรองสองข้างนี่ได้สอบถามจากป๋าแล้วนะครับ มีความจำเป็นมาก นะครับ เพราะว่าเหล็กสองสองข้างนี้นะฮะเดี๋ยวจะชี้ให้ดู อันนี้ กับอันนี้นะครับเนี่ยนะครับ จำเป็นมากที่จะต้องลองสำหรับ แอล สี่สิบ นะครับเพราะขอบล้อของเขาเพียงสิบหกนิ้วนะครับ ถ้าไม่ลองปุ๊บ ผานด้านหน้าจะขูดกับตัวเอขูดกับตัวพื้นครับแล้วก็จะได้รับความเสียหายนะครับแต่ถ้าเป็น แอล ห้าสิบ ลองข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าขอบของ แอล ห้าสิบ จะใหญ่กว่านะครับ ก็ลองข้างใดข้างหนึ่งก็จะไม่ขูดละก็จะพ้นกระบะละ นะครับ เนี่ยครับแล้วก็ ป๋าเข้ามาเอารถแล้วเมื่อเตรียมพร้อมแล้ว ก็ทำการเช็คสภาพเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งมอบ นี่ครับ L Series ครับ ส่งมอบกันทุกวันครับที่คูโบต้าสิริพงศ์นะครับป๋าไม่ได้พักเลยครับ <laughs> ฝ่ายขนส่งนี่แบบไม่ได้พัก <laughs> งานเยอะเงินแยะ เดี๋ยวสตาร์ทแป๊บนึงฮะ นี่เห็นไหมตามสูตรต้องบีบแตรก่อนนะฮะต้องบีบแตรก่อนสตาร์ทนะครับเพื่อส่งสัญญาณให้รู้ว่า เรา จะสตาร์ทรถแล้วนะครับนี่ ยกไปด้านหน้าไปแล้วครับ ต้องมีความชำนาญนะครับเพราะว่า รักช้าไม่ได้เพราะว่ารถสตาร์ทแล้วชั่วมันนับชั่วโมงครับ ถ้าไปถึงลูกค้าแล้วชั่วโมงขึ้นเยอะๆไม่ดีนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ ต้องนิ่มๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะใบใบใบด้านหน้าจะพ้นเห็นไหมครับถ้าไม่ลองใบด้านหน้าขูดเลยครับเรียบร้อยเลย นะครับสำคัญมาก ถ้าใครไม่มีประสบการณ์เรียบร้อยครับ สีผ่านใบด้านหน้าหลุดไปเลยแหละครับ นี่เรียบร้อย วางผานใบด้านหน้าก็ต้องวางอย่าง นุ่มนวลครับ เรียบร้อยครับ ตัดชั่วโมงไปแล้ว นี่ครับ
ร้อย
<laughs> มืออาชีพก็ทำงานกันแบบนี้ครับ <laughs> นี่ครับฝ่ายขนส่ง ของคูโบต้าสิริพงศ์ครับ เห็นเห็นกระฉับกระเฉงอย่างเงี้ยครับถ้าไม่บอกอายุไม่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ อย่างว้าวครับพอบอกอายุแล้ว <laughs> ป๋าเกษียณแล้วนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเดี๋ยวดูทำงานเนี่ยคนหนุ่มอายเลยครับ เหลือเชื่อครับ คล่องแคล่วมากครับป๋าวิทูล เนี่ยครับ ดูคนหนุ่มบางคนยังอิดเอื้อนกว่านี้เยอะเลยนะฮะ <laughs> ดูดู เหล็กนะครับไม่ใช่เบาๆนะครับ สวยงามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ให้เสียงภาษาไทยโดยพ่อหนึ่งพุทโธ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ